รอบรู้ศาลยุติธรรมตอน ลิขสิทธิ์หัวใจ
สวัสดีครับลุงเที่ยงพอดีจอร์จจะมาซื้อต้นไม้ครับ
แล้วจอร์จจะซื้อต้นอะไรล่ะ
ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองซื้อกุหลาบให้ตัวเอง <laughs> ซื้อต้นกุหลาบครับลุง
ดีเลย ลุงเพาะกุหลาบพันธุ์ใหม่เป็นสีชมพูม่วงนะสวยเชียวละสนใจไหมล่ะ
พระเจ้ายอดมันจอดมากเลย ลุงเที่ยงได้พบนวัตกรรมใหม่แห่งการเกษตรเหรอนี่แบบเนี้ยนะลุงต้องรีบจดลิขสิทธิ์นะครับไม่งั้นน่ะเดี๋ยวสูตรรั่วไหลแย่เลยอ่ะ
เสียงดังถึงหน้าบ้านเลยจอร์จได้ยินใครละเมิดลิขสิทธิ์ถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ถามพี่ได้นะพี่ร้อนวิชาเพราะเพิ่งเรียนมาเรื่องศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศหนึ่งในศาลชำนาญพิเศษจ้ะ
เออ
จะถามใช่ไหมว่าเขามีอำนาจหน้าที่ดูแลเรื่องไหนบ้างฟังนะคดีที่ขึ้นสู่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาได้แก่คดีเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าคดีลิขสิทธิ์สิทธิบัตรคดีอาญาเกี่ยวกับความผิดทางการค้าให้ใช้สิทธิ์และคดีพิพาทตามสัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์รวมไปถึงคดีแพ่งเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าหรือตราสารการเงินระหว่างประเทศเป็นต้นแล้วเรื่องที่จอร์จกับลุงเที่ยงคุยกันเกี่ยวกับคดีไหนล่ะ
ลิขสิทธิ์หัวใจมั้งครับจอร์จมาซื้อต้นกุหลาบให้สาวอ่ะพอดีลุงเที่ยงอ่ะแกเพาะพันธุ์ใหม่ได้จอร์จเลยแนะนำให้ไปจดลิขสิทธิ์แค่นั้นเองอ่ะ
เดี๋ยวนี้หนูใบเฟิร์นเก่งเรื่องกฎหมายขึ้นเยอะนะ อธิบายได้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
เฮ้ยลุงเที่ยงครับ จอร์จว่าพี่ใบเฟิร์นเนี่ยเขามีติวเตอร์ดีอ่ะใช่ไหม
โหแซวกันใหญ่เลยใบเฟิร์นไปดีกว่า
คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศจัดว่าเป็นศาลใด
สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติศาลยุติธรรมโทรหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง